CGN TV.
ช่วงที่เรียนปี 1 ขึ้นปี 2 ค่ะ ก็มีอาการเจ็บกระบอกตาซ้าย แล้วเราก็ได้พบอาการขึ้นมาก็คือว่าตาข้างซ้ายเรามองไม่เห็น มันกลายเป็นแสงจ้าสีขาว ไม่เห็นสีแล้วก็ไม่เห็นรูปร่าง เกิดคำถามเยอะมากว่ามันคืออะไร พระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงต้องเป็นเรา เรานิสัยไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ พระเจ้าถึงให้เกิดเหตุการณ์นี้กับเรา มันเจ็บสำหรับเรามากเลยนะอะไรเงี้ย แล้วพระเจ้าฟังเราอยู่ใช่ไหม ซึ่งเราคิดแบบนั้นในตอนนั้นนะคะ กุ๊กไก่นะคะ พัชรีจันทร์ปราชญากุลค่ะ อายุ 29 ปีนะคะ เป็นช่างภาพอิสระ รู้จักพระเจ้ามา 15 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เราจำความได้อะไรเงี้ย เราเห็นป๊าถ่ายรูปเรามาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดูมีความสุขมาก เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีความสุขแบบเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ โตขึ้นมาอีกหน่อย เราก็ได้รู้จักอาชีพ Creative Organizer ที่ทำคอนเสิร์ต จัดงานอีเวนต์อะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเราหลงใหลมัน เพราะว่าเราชอบในการดูคอนเสิร์ต แล้วก็งาน fan meeting อะไรต่างๆ มันทำให้เรามี passion มีความฝันว่าเราจะ entrance หรือเราจะ admission ในคณะนิเทศอะไรเงี้ย ช่วงสักปี 1 ขึ้นปี 2 อะไรเงี้ยค่ะ มีอาการปวดกระบอกตาข้างซ้ายค่ะ มันเจ็บมากอะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจกับมันอะไรเงี้ย เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าสงสัยเราเข้าสตูดิโอถ่ายรูปใช้แฟลชใช้แสงใช้ตามากเกินไปอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงส่งงานอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์ แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจมันอยู่ดีแหละ จนวันนึงปรากฏว่าเราสังเกตอาการก็คือตาข้างซ้ายเรามองไม่เห็น มันกลายเป็นแสงสีขาวที่ไม่มีรูปร่างแล้วก็ไม่มีสี เป็นแสงจ้า ตกใจแบบ มันวูบลงไปเลยอ่ะ มันเป็นอะไรเราไม่เคยเจอแบบนี้ เราไม่เคยเห็นแบบนี้ เรารีบไปบอกป๊ากับแม่เงี้ยเขาก็รีบพาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ไปเช็คเขาก็ไม่สามารถหาสาเหตุให้เราได้ แล้วก็ถูกส่งตัวไปที่ที่2ที่ที่3จนพบว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับระบบเส้นประสาท ทำให้มันเกิดอาการ ดวงตาข้างซ้ายมองไม่เห็น เกิดคำถามเยอะมากว่ามันคืออะไร เราร้องไห้แล้วก็อธิษฐานพระเจ้า พระเจ้าทำไมถึงต้องลงโทษเรา ทำไมถึงต้องเป็นเราที่ต้องเจอเหตุการณ์นี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะหาย เราจมอยู่กับมันนะ จากคนที่เป็นเด็กขี้อายอยู่แล้ว เราเก็บตัวมากขึ้นด้วย แล้วก็ไม่อยากเจอใคร ความฝันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพเองก็ดี หรือว่าการเรียนเองก็ดี เรารู้สึกว่าเราอยากยกเลิกให้หมดเลย เราไม่อยากทำอะไรแล้ว เราอยากจะนอนอยู่เฉยๆ อยากจะเก็บตัวอยู่ในห้องเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคิดอะไรไม่ออกนอกจากแค่ว่าร้องไห้ แล้วก็อธิษฐานธรรมเจ้าว่าทำไม ถึงต้องเป็นเราอะไรเงี้ย ถ้าเราจากโลกนี้ไป แล้วเราไปเจอพระเจ้าเราจะตอบคำถามพระเจ้าว่าอะไรดี และถ้าพระเจ้าพูดว่าเจ้าเป็นใครเราไม่รู้จักเจ้า ไปโบสถ์แล้วมีหัวใจมานมัสการเราจริงหรือเปล่าได้ใช้ชีวิตแบบที่พระเจ้าพอพระทัยมั่งไหม แล้วถ้าเราตอบไม่ได้สักอย่างเลยก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ลุกขึ้นมาและอธิษฐานพระเจ้าใหม่ว่าขอกลับมาหาพระเจ้าใหม่ช่วยเราหน่อยเพราะเราทำเองไม่ได้เลยเราอยากได้ใจใหม่นะเราอยากมีชีวิตใหม่ที่จะติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นที่จะใกล้กับพระเจ้ามากขึ้น เราอธิษฐานเหมือนที่พ่อคุยกับลูกจริงๆเราอธิษฐานไม่ใช่ขอพรอย่างเดียวแต่เราอธิษฐานคุยกับพระเจ้าเราเริ่มหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่าน เราเริ่มกลับไปหาพี่น้องในคริสตจักรมากขึ้นเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโบสถ์มากขึ้น ทุกวันนี้ถามว่าได้คำตอบหรือยัง อาจจะไม่ 100% สำหรับคำตอบนะคะแต่ว่า ช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยที่เราไม่สบายอยู่เนี้ย หลายคนมักจะพูดว่าชีวิตของเราเป็นพรให้กับผู้อื่นนะทำให้คนอื่นเห็นพระเจ้าในเรานะ ก็ปัจจุบันนะคะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการลงโทษที่มาจากพระเจ้าแล้วค่ะพระเจ้าใช้สิ่งนี้เรียกเรากลับมาหาพระเจ้า ให้เราใกล้ชิดมากขึ้นแล้วก็ให้เราโตมากขึ้นเพื่อที่เราจะเป็นแสงสว่างให้กับคนที่อาจจะเจอเหตุการณ์ อุปสรรคที่อาจจะน้อยกว่าเราหรือมากกว่าเราแต่เขาจะเห็นว่าเราจะสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ในช่วงเวลาแบบนี้ เราต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆเราเห็นการรักษาจากพระเจ้าจริงๆการมองเห็นข้างที่บกพร่องเนี่ยมันประมาณ 5% วันนี้มันมองเห็นถึง 56% ถึงแม้มันจะยังไม่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอาจจะยังใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่าเราเห็นถึงการเลี้ยงดูเห็นถึงการรักษาเห็นถึงการปกป้องถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เกิดโรคนี้ในชีวิตของเราอะเราไม่รู้ว่าเราจะเตลิดไปถึงไหนเราอาจจะหยิ่งผยองในตัวเองทำอะไรบนโลกนี้แบบสนุกสนานแล้วก็ลืมว่าชีวิตจริงๆแล้วเราต้องทำอะไรเพื่อพระเจ้าบ้าง เรามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเสมอพอพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าจะพาเราผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้แต่ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนนึงเป็นมนุษย์ตัวกระจิ๋วคนนึงอ่ะเรามีความอ่อนแอมากและถ้าเรามองตัวเองมากกว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะผ่านมันไปไม่ได้เลยแล้วเราก็จะจมอยู่กับมันจะทุกข์ใจอยู่กับมันแต่เมื่อใดก็ตามที่เราอนุญาตให้พระเจ้าเป็นคนจูงมือเราพาเราไปอ่ะมันลำบากนิดนึงแต่มันจะผ่านไปได้แล้วก็ใจเราก็จะโตขึ้นด้วยแล้วเราก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นเราก็จะเห็นถึงพระคุณที่พระเจ้ามอบให้แน่นอนว่าในช่วงนั้นอ่ะเรา ขอบคุณพระเจ้าไม่ได้หรอกเราอาจจะ ด่าพระเจ้าด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อเราก้าวมันออกมาอีก9 2 9 5 9 10 9เราจะรู้ว่า พระคุณพระเจ้ามันมาจากเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราถ้าวันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เราก็ยังรู้สึกขอบคุณพระเจ้าอยู่เพราะว่าพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราให้กับคนอีกมากมายเลย ค่ะพัชรีจันทร์ปรัชญากุลค่ะเชื่อในพระเยซูค่ะ